สวัสดียามเช้าครับ ลุงโรจน์นะครับ วันนี้มาดูลำไยกันนิดนึงว่า ลูกเป็นยังไง นะ อากาศเย็นๆหนาวๆสิบแปดองศาสบายๆวันนี้ นะครับ นี่ เห็นช่อไหมครับ โอ้โห นี่บังหน้าผมเลย เต็มจอ ไม่น่าเชื่อ เราจะได้กินลำไยแล้วงาบ เช้านี้ลุงโรจน์เดินสำรวจสวนนิดหน่อย เห็นออกลูก แล้วก็ปลื้มใจ ลูกใหญ่ขึ้น ก็ ดกไม่ดกดูเองนะครับ ช่อหนึ่งก็ยี่สิบสามสิบลูก บางช่อสี่ห้าสิบลูกไม่รู้จะ รับน้ำหนักได้ไหมเนี่ย ทุกต้นเป็นอย่างนี้หมดแล้วครับ โชคดีครับเฮงๆรวยๆครับ มากับลูกน้องครับ ขนุนและ เสือ น้องเสือติดตามมาตลอดนะครับ วันนี้ก็เปิดน้ำ สูบ จากน้ำใต้ดินนะครับเพื่อปล่อยลงบ่อ บ่อที่เราขุดไว้นะครับน้ำก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะฮะ แปดเก้าเมตรนะครับ ตอนนี้น่าจะห้าหกเมตรที่มีน้ำอยู่นะครับ ก็ น้ำก็จะไหลผ่านไปสู่บ่อ บ่อนู้นนะครับบ่อบ่อแรกบ่อ ที่บำบัดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เราให้น้ำบำบัดกันเองนะครับ เพื่อจะดูด ไปรดต้นไม้ กระเจี๊ยบก็มีนะครับเดี๋ยวเราจะทำน้ำกระเจี๊ยบ รับประทานกันดีกว่า ครับจากจุดนู้นนะครับ ก็จะมีท่อ อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ นะมีท่อนี้ พาด คันดินตรงนี้มามาโผล่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวน้ำก็จะผ่านตรงนี้ไปลง ลงบ่อนี้ อ่าลงบ่อที่ เป็ดกำลังว่ายเล่นกันอยู่อย่างสนุกสนานนั่นเอง นะครับอันนี้เลี้ยงปลาไว้เยอะเลยนะครับ ไม่รู้เป็ดกินไปเท่าไหร่แล้ว นี้ก็ทำแพให้เป็ด ได้ไปพักผ่อนอยู่ข้างบนกลางสระนะครับ เพื่อความปลอดภัย หมาจะลงไปรบกวน ตรงนี้ก็เป็นปั๊มน้ำที่ ประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อจะอัดน้ำสู่ ไร่ของเรา อันนี้ก็อีกท่อหนึ่งนะที่เราส่งน้ำจาก ซับเมิร์สมา ลงบ่อนี้ เพื่อให้น้ำมัน ได้บำบัดตามธรรมชาติซะก่อนนะครับ นะ น่ารักไหมครับเป็ด กิ๊ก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  เขาเห็นผมเขาก็จะมาใกล้ๆนะครับ ชีวิตเป็ด และ ชีวิต น้องเสือ น้องเสือเขาไม่ทำเป็ดนะครับ เขาเป็นเด็กดี เป็ดมันขึ้นมาหาพ่อ ดูไอ้เสือดูไอ้เสือ อ่าเดี๋ยวเราจะโดนเป็ดงาบ พอพ่อมานั่งมันก็เลยขึ้นมา ดูเป็ดมันสู้ไอ้เสือ มันขู่ไอ้เสือ หาเรื่องไอ้เสือหาเรื่องแล้ว แก้เขิน ไอ้เสือเอ้ย เป็ดกับหมาก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ ไอ้เสือ กับน้องหงฟ้า ยังไงครับชีวิตเกษียณสำราญของลุงโรจน์ นะก็สนุกสนานนะครับ ติดตาม เพจลุงโรจน์ต่อไปนะครับบ้านสวนลุงโรจน์แล้วก็เกษียณสำราญกับลุงโรจน์นะครับ สวัสดีครับ